นี่ครับมีตัวงามครับมื้อนี้สุดยอดเลยครับ ปลากระมังกับปลาตะเพียนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านก็เด้อครับผม สายลมบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆนาๆมาตกปลานะของพญาบรรลือคือเก่าครับผม ก็มื้อนี้ก็มาเอาหมายเดิมครับผม มันน้ำมันขึ้นครับหาหม้องลงบ่ได้ครับก็เลยมานี่ครับผม งวดที่แล้วครับมาตกหม้องนี้ก็ประมาณสักชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงครับผมเหยื่อหมดพอดีมื้อนี้ก็เลยมาซ้ำ อีกรอบหนึงครับผม ก็มื้อนี้ก็เอาเหยื่ออีกสูตรหนึงมาครับผม แต่ว่า <laughs> ลืมเอา หัวเชื้อมานำครับผมก็สิมีแต่ลำกับขนมปังแล้วก็กะทิแค่นั้นนะครับ บ่รู้ว่าสิ ปลาสิกินบ่ครับผมก็ว่าสิลองเบิ่งนี่แหละครับครั้งแรก บ่น่าลืมเลยครับฟ้าวหลายครับมื้อเช้า เช้าก็ตื่นแต่เช้าแน่ครับ นอนบ่หลับครับมื้อใดสิมาตกปลาครับผม แต่มื้อใดบ่ได้มาตกปลานี่ตื่นสายๆแหน่จักหน่อยครับ <laughs> กลับมาถาลุ้นครับพี่น้องครับนี่กำลัง สิลงเบ็ดครับผม ครับ เอาเลยครับผมเอามาสามหลังคือเก่าครับผม กินไวแท้ ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ปลาแต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม กำลังครับผมพี่น้อง ใส่กำลังพอดีครับ หมานครับ ว้าว ครับพี่น้อง ตะเพียนโตงามครับผม ใส่ 3 นิ้วพอดีครับผม สองแต้มครับพี่น้องรอบนี้ ครั้งหนึ่งก็ขาด โอ้ เสียดายแฮะ เกาะใหม่ครับผม โอ้ ครับ ตะเพียนหางแดงครับผม ใส่งามเลยครับผม กำลังพอดีครับ เกือบหลุดครับ น้อยเดียวเอง <laughs> สะสมแต้มไปเลยครับ แต้มที่ 4 ครับวันนี้ บรรยากาศก็สีครึมๆ เนี่ยครับ จักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เสียวฝนตกนำเนี่ย ฝนมันสิตกให้บ่บูนี่ ย้านอยู่นี่ มันครึ้มมาครับ ครึ้มมาแต่ทางในกรุงเทพฯครับผม มันสิออกมานี่แหละครับผม เสียวๆ แน่อยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> ก็ลุ้นกันต่อไปครับผม ตกก็เฮ็ดจั่งใดก็ต้องตกแหละครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็กำลังได้ปลา 3-4 ตัวหนึ่งครับผม ครับ มาแล้วครับอีกแต้มหนึ่ง งามๆเลยครับพี่น้อง ครับอุ้ยครับพี่น้อง กำลังใส่ใหญ่เลยครับผม อู้ผมว่าอยู่คือดึงแห้งเด้อ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับ ตัวนี้เกือบครึ่งโลด้วยครับพี่น้อง ใหญ่ครับ โอ้โห หลุดซ้ำไปเลย ครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่เติบครับผมเนี่ย4 นิ้วพอดีครับผม4 นิ้ว5 นิ้วพอดีครับ ใหญ่เติบครับเกือบครึ่งโลเลยครับประมาณ3-4 ขีดครับผมได้ ผ่านครับอันใดซ้ำนี้จัก3ตัวนี่ ลาบยิ้มเลยครับผม ครึมๆคือฝนสิตกนี่ครับพี่น้อง โอ้ยเย็ด ขอกันละไป ครับพี่น้อง เพียนตัวใหญ่เลยครับผม ครับ ตัวงามเลยครับพี่น้อง ประมาณ 3-4 ขีดครับผม 4 ขีด 5 ขีดเนี่ย ขาวครับประมาณ งามอีหลีครับโอ้ยตัวนี้ ยอดเลยครับ ครับ แยงใบเขาครับพี่น้องตัวงามเลยครับผม สภาพอากาศบ่ค่อยอำนวยปานใดครับพี่น้อง <laughs> สงสัยยานงานเขาอยู่ครับจักหน่อยครับผม มืดตึ๊บมาเลย <laughs> เสียงหลอกดังครับครับหลังนี้ครับผม ผมไปดึงเบิ่ง ว้าว นี่ครับ ปลากระมังหน่อย ครับพี่น้อง มังตัวงามมาอีกแล้วครับผม ตัวสวยๆครับมื้อนี้ว่า นี่ครับ มีตัวงามครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ ปลากระมังกับปลาตะเพียน ปลาละ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ปลากระมังครับอีกแล้วครับผม ใส่ใหญ่มาเลยครับวันนี้ครับผม อุ้ย มีแต่ตัวงามครับมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ แถมปลากระแยงมาตัวหนึ่ง เหยื่อแบบบ่มีหัวเชื้อนี่ก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ ใส่กะทิครับผม ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ไอ้น้ำซุปครับผม น้ำซุปหมูก๋วยเตี๋ยวนะครับผม หรือน้ำต้มจืดก็ได้ผม ได้หมดครับผม เอามาส่วนผสมนำอีกอย่างหนึ่งครับผม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> งานเข้าแล้วครับพอดี อย่าเพิ่งมาแฮงเด้อ ลิ้นเด้อ นี่ครับ บรรยากาศอยู่หมายตกปลาครับผม สะพานแดงๆส้มๆนี่ก็สะพานข้ามไปโรงเรียนครับผม เลยสะพานนี้ไปหน่อยหนึ่งก็สิเป็นสะพานใหญ่ครับผม ที่รถวิ่งข้ามไปมาครับผม เลยสะพานไปประมาณจัก 100 เมตรนะครับ มันก็สิเป็นประตูน้ำคลองหลากขอนครับผม ต้นน้ำของคลองหลากขอนนะครับพี่น้อง ที่เชื่อมต่อกับคลองพญาบรรลือครับผม ก็ทางที่ผมมาก็ผมก็วิ่งมาทางสุพรรณทางสิมาสุพรรณครับผมมาฮอด โรงงานเถ้าแก่น้อยเนาะครับผมเนาะครับก็ลอดใต้สะพานครับออกขวามาครับเรื่อยตรงมาเลยครับผม มันจะมาทะลุนี่ครับประตูน้ำคลองลากขอนเลยครับผมที่เชื่อมต่อกับคลองพระเจ้าเรือครับ ส่วนฝั่งนี้เนาะครับเนาะฝั่งอีกทางหนึ่งของผม คลองนี้ก็สิไหลลงไปเรื่อยครับจะมีสะพานข้ามไปทาง วัดเจดีย์หอยครับผม ก็เลยไปประมาณสักโลครึ่งหรือโลนึงนี่นะครับประมาณนี้ครับผม วิ่งเลียบคลองไปเรื่อยๆครับไปฮอดสะพาน ที่สิวัดไปวัดเจดีย์หอยครับผม ผมก็มาได้สองทางครับผมมาทางวัดเจดีย์หอยก็ได้ หรือว่ามาทางคลองลาคอนก็ได้ครับผม ฝั่งวัดเจดีย์หอยก็สิ วิ่งทะลุไปเรื่อยครับตรงไปเรื่อยครับจนฮอดพุ่นละครับลาดหลุมแก้วลาดหลุมแก้วพุ่นฮอดคลองเจ๊กครับผม สะพานคลองเจ๊กพุ่นครับเส้นนี้ครับผม มาได้สองทางนะครับพี่น้อง อู้ขึ้นหนักถือยังแล้วนี่ ขึ้นหนักแต่ละครับปลาโซเกอร์พ่อหรือกระสอบ หรือถุงบ่ครับ อู้หนักแห่งถุงจะแทน ถุงกับกระสอบครับ อุ้ย ครับพี่น้องตัวงามเลยครับมื้อนี้ มีแต่ตัวงามเลย หุ้ยสุดยอดเลยครับ ครับ ใหญ่อีหลีครับแต่ละตัวครับผม3ตัวโล4ตัวโลเลยครับนี่ นี่ก็สิประมาณ3-4โลแล้วครับปลามื้อนี้ นี่ตัวใหญ่ครับ ครับ มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆ ใส่สวยๆงามๆครับผม ถึงเลยเนี่ย แถมมาอยู่ครับพี่น้อง ครับเหยื่อก็หมดแล้วครับพี่น้อง ครับสงสัยสิได้รอบสุดท้ายแล้วครับผมพี่น้อง เหยื่อหมดแล้ว รอบสุดท้ายยังมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง ครับเก็บเบ็ดก่อนครับผม ได้แต้มหนึ่งแล้ว โอ้ รอบสุดท้ายครับพี่น้องปลาถุงหมกใหญ่หนึ่งครับผม <laughs> เจ็ดแก เดี๋ยวก็จักหน่อยสรุปยอดครับผมพี่น้อง เนี่ยขอเวลาเก็บเบ็ดก่อนครับผมจะเข้าหนึ่งก่อนนะ จะได้เวลากลับแล้วครับ สรุปยอดครับพี่น้องครับผม นี่ครับ หลายเติบครับผม หนักตึงประมาณ 3 กิโลได้ครับผม ตีไปประมาณนี้เพราะว่าผมก็ปล่อยไปแน่ประมาณ ตัวน้อยๆมันประมาณ 10 ตัวครับ ผมก็เอาแต่ตัวงามมาครับ ตอนปล่อยอาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อครับเพราะผมก็ลืมตั้งกล้องครับผม คาเทศนั่นที่นี่ไปมาลืมเลย นี่ครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม นี่ครับ ตะเพียนนี่ตัวนี้ก็ใหญ่แห้งครับผม ประมาณ4 ขีดครับผมคิดว่านะ เดี๋ยวสิไปลองสั่งเบิ่งอยู่บ้านครับ ปลากระมังนี่ ใหญ่อีหลีครับซ้ำ4 นิ้ว มีแต่รุ่น4 นิ้ว5 นิ้วครับผม โอ้ผมตีไปแบบปลากระมังรุ่นนี้คือสิอยู่ประมาณ3 ตัวโล4 ตัวโลครับผม ก็ได้หลายเติบครับพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าคุ้มครับมื้อนี้พี่น้อง ถ้ามักคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่งครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมครับผม ก็นี่ก็จะได้เวลากลับแล้วครับก็ อยู่นี่ประมาณเที่ยงกว่าๆครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ โทรศัพท์บ่มีเวลาครับตัวนี้ ประมาณนี้แหละครับ